มากินขนมจีนส้มตำกัน ตอนแรกว่าจะตำซั่ว มานั่งนึกว่าถ้าเป็นแบบซั่วเลยมันก็คลุกไปเลยใช่ไหมเราก็จะเป็นคนไม่ค่อยกินแบบนั้น เราจะกินแบบแยกๆ ก็เลยเอาขนมจีนต่างหากกันละกัน แต่ก็ อยู่ในจานเดียวกันนั่นแหละ ลองมากินดู ใช้มือดีมะ วันนี้ก็มี ปลา สลิด ใช่ไหม ทอดไว้2-3 วันแหละ2 วันแหละ ทีนี้ก็เอามาอุ่น เอามาทอดใหม่ แล้วก็มากินกับส้มตำวันนี้ แล้วก็หมูกรอบที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ อันเนี้ยหมูกรอบที่ทำออกมา แล้วกรอบ บอกเลยว่ากรอบ ไม่มีแข็ง อันนี้จะไม่คืนตัวแล้วข้างนอกก็จะกรอบอย่างเงี้ย ข้างในก็จะนุ่ม แค่นี้ก็มีอาหารละหนึ่งมื้อ แต่กินมือ มากินด้วยกันเร็ว วันนี้เส้นขนมจีนยาวเลย เสียอย่างหนึ่ง เวลาเคี้ยวอะไรแล้วชอบกัดริมฝีปากตัวเองสะดุ้งเลยเมื่อกี้เนี่ย แต่ดีนะลงไม่แรง อันนี้กุ้งไม่ได้ทำแบบสดๆนะ อันนี้ลวกหน่อยหนึ่ง ลวกให้เขาสลบสลบไม่ได้สดๆเลยวันนี้ แต่ปูอ่ะเป็นปูดอง ขนมจีนยาวไปหน่อย ไม่ได้เอาออก ไม่ได้หักออก ขนมจีนยาวไปหน่อย พันดีกว่า พันให้ได้คำ <laughs> มันจะได้เข้าปากง่ายๆหน่อย วันนี้ขนมจีนทำเหนียวหน่อย เพราะว่าถ้ากินกับส้มตำเราชอบกินเหนียวๆ ไม่ชอบขนมจีนแบบเปื่อย อร่อย อร่อยไม่อร่อยกินคนเดียวก็อร่อย <laughs> แต่อร่อย หมูกรอบสูตรที่เราทำ ข้างนอกเขาจะกรอบข้างในจะนุ่ม ใส่น้ำต้มลงไปนิดนึง นิดเดียวจริงๆ พันมันจะได้เข้าปากง่ายๆหน่อย ยาวเกินดึงไม่ไหว เอาผมเนี่ยพูดนะเสียก็แสบ แพ้นู่นแพ้นี่แต่ก็ไม่ได้ระมัดระวังก่อนกินไม่ได้ก้าวลำบากกระดาษทิชชู่แล้วเนี่ยไม่ได้เตรียม <sighs> วันนี้จะมากินหมูให้ดูไงว่าหมูมันกรอบกรอบจริงที่เราทำหมูกรอบเมื่อกี้ขนาดฟันไม่ค่อยดีแล้วนะ อายุมาก เขาไปตามอายุ แต่ถ้าทำสูตรเนี้ย บอกเลยว่าคนมีอายุก็เคี้ยวได้ ที่ยังมีฟันอยู่นะ แล้วมีฟันอยู่ที่ยังไม่เจ็บ บอกเลย ใส่น้ำส้มไปนิดนึงเวลาทอด เขาจะกรอบฟูๆเบาๆ แล้วถ้าเจียวน้ำมันนะกากหมูจะไม่ติดมันแหละ จะไม่มีน้ำมันอยู่ในนั้น แต่เวลาใส่น้ำส้มเบาไฟหรี่ไฟให้น้อยสุดเลย จนกว่าเขาจะเลิกกระเด็น แต่ถ้าเป็นเตาถ่านให้ยกออกก่อน ยกออกจากเตาก่อนไม่งั้นเขาจะกระเด็นปุ๊บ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 เพราะไฟยิ่งแรงยิ่งกระเด็น วางไว้ตรงไหนก็ได้ชุ่มเมื่อกี้เนี่ย กินคนเดียว ก็หากินแบบเนี้ย กินปลาก่อน เราชอบขนมจีนเส้นเล็ก แต่อันเนี้ยต้นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เราไม่ชอบ เพราะว่ามันจะยาว แล้วก็แสบ สู้ข้าวเหนียวไม่ได้ข้าวเหนียวอร่อยกว่า ข้าวเหนียวมันจิ้ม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 เลย อันนี้มัน ขนมจีนต้องมานั่งพัน ถ้าเส้นเล็กอ่ะ มันจะดีกว่านี้ คนเรานี่กินทรมานก็ยังกินนะแปลก กินลำบากก็ยังนั่งกิน หมูกรอบบอกอร่อยเลย ต้มหมู ต้มไม่ต้องนานเกินหรอก ถ้านานแล้วเขาจะเละ เอาช้อนจิ้ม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  ส้อมแทงแทงแทงเหมือนที่เขาทำทั่วไปอ่ะ เหมือนคนที่ทำหมูกรอบ แล้วก็แทงให้ละเอียดนะ แทงให้ยิ่งเยอะยิ่งดี แทงให้ลึกๆ เสร็จแล้วเอาเกลือโรย เกลือโรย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  เกลือทา พูดง่ายเกลือทา คลุกเกลือเสร็จแล้วก็ไปผึ่งแดด ผึ่งแดดแล้วก็สักพักหนึ่ง พอเขาหนังเริ่มแห้ง ไม่ต้องแห้งจนสนิท คือเริ่มแห้งอ่ะ เหมือนโดนลมแล้วแห้งไม่มีน้ำมัน ก็เอามา ไม่มีน้ำอ่ะ เอามาทอด ในน้ำมันใส่น้ำส้มลงไปนิดนึง เกลือหน่อย จริงๆ แล้วสูตรพวกนี้เขาบอกว่าน้ำมันจะไม่กระเด็น แต่มันก็กระเด็นนั่นแหละ แต่น้ำส้มทำให้หมูกรอบ กรอบแล้วมันจะกรอบนุ่ม นุ่มเลยแหละ บอกว่าไม่ได้แข็งหรือเหนียว มันจะเนื้อไอ้หนังเนี่ย หนังเนี่ยจะนุ่มมาก กินแล้วแบบกรอบนอกนุ่มใน ลองดู อันเนี้ยคือไม่ได้มาตั้งใจกินส้มตำให้ดูหรอก แต่ตั้งใจว่า เออ หมูที่เราทำมาเนี่ย มันได้ผล หมูกรอบที่เราทำวันนี้ เรียกว่าทำเป็น <laughs> เรียกว่าทำเป็น ก็เลยเอามาให้ดูว่ามันใช้ได้ แล้วก็กรอบ แล้วเหลืออีกชิ้นเอาไว้สำหรับกินกับน้ำหมูแดง น้ำหมูแดงนี่ไม่ได้ทำเอง ซื้อสำเร็จมา ซื้อเป็นผงมา เดี๋ยวมาตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็ค่อยๆ ใส่ลงไป ค่อยๆ คน แล้วก็เอามาราด ไม่ได้ทำเอง อันนี้สำเร็จ เอาเป็นว่า เราจบคลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรากินคนเดียว แล้วมันจะสะดวกกว่า แท้คลิปนี้คือการว่าเราทอดหมูว่าได้ผลจริงๆ บ๊ายบายค่ะ โชคดีทุกๆ คน ร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ